สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับผม เอาละครับวันนี้กลับมาตามกันต่อนะครับกับแนวทางตัวเลขนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นฮานอยนะครับฮานอยรวมรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับประจำงวดวันที่ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ หลุดไปนะครับก็หลุดไป หลุดทั้งหมดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับแม้แต่เลข ตัวรูดนะครับตัวเลขเด่นนะครับกับพวกเขานะครับผมว่าหลุดทุก นั่นเลยนะครับผมก็ต้องขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับ ผมว่านี่ก็หลุดเป็นครั้งที่สองของเดือนนี้นะครับผมสำหรับเดือนนี้ก็หลุดครั้งที่สองนะครับ ผมบอกไว้ที่แรกแล้วนะครับว่า จะหลุดประมาณไม่เกินสี่งวดนะครับแต่ละเดือนนะครับผมแต่เดือนนี้เพิ่งหลุดไปสองงวดนะครับ เพิ่งหลุดไปสองงวดนะครับผม ก็ถือว่ายัง ยังมาถึง สถิติเก่านะครับผมแต่คิดว่าว่าน่าจะลดอีกแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมก็อีกสองมื้อนะครับ มื้อนี้ก็มื้ออื่นนะครับผม วันนี้และพรุ่งนี้นะครับก็คิดว่าว่าน่าจะลดแล้วนะครับผม สำหรับ มื้อนี้เดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับสำหรับมื้อนี้มาตามกันต่อนะครับผม สำหรับ ตัวรูดนะครับของมื้อนี้นะครับก็ ตัวรูดของวันนี้นะครับก็จะมีห้า หก สองนะครับ เอ่อ เด่นที่ ห้านะครับ เด่นที่ห้า เป็นเด่นที่หกนะครับเด่นที่หกห้าก็เด่นนะครับห้าก็ใช้ ก็เด่นเหมือนกันนะครับห้าแต่รอบปกติ ห้ากับหกเนี่ยต้องมาตัวหนึ่งนะครับเออรอบ พิเศษนะครับรอบพิเศษน่าจะมาตัวหนึ่งนะครับผมห้ากับหก ส่วนสอง สองก็น่าจะเป็นรอบปกตินะครับ อืมหรือจะเป็นรอบพิเศษก็ไม่แน่นะครับสอง วันนี้อาจจะไม่ถึงรอบ วี ไอ พี นะครับ อาจจะไม่ถึงรอบ วี ไอ พี นะครับ มาดูจับคู่นะครับมาดูจับคู่กัน สำหรับจับคู่ก็มีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดนะครับ เน้นที่ห้าสอง ห้าแปด วันเสาร์จะต้องมีหนึ่งหรือมีเจ็ด ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง ห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่ห้าแปดหนึ่งห้าสามห้า เก้าห้าหกสอง หกสี่ หกแปดศูนย์หกหนึ่งหกสามหกแล้วก็ เก้าหก อืมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนวทางฮานอยเมื่อวานเออเมื่อวานนี่ก็หลุดแต่ว่ามื้อนี้ก็คิดว่าบ่น่าจะหลุดนะครับมื้อนี้คิดว่าบ่น่าจะหลุดนะครับผม สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับ การันตีได้นะครับวันนี้ มาแน่นอนนะครับ สามหกนะครับตัวเน้น หนึ่งหกหกสองหนึ่งห้าห้าสอง ชุดเน้นนะครับสามห้า แล้วก็หกสี่ตัว ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขก็ มีเข่ามีหลุดนะครับ นั่นนี่ก็รู้ไปแล้วสองงวดนะสำหรับ อีกสองมือนี่ก็คิดว่าปัญหาจะลดนะครับผม ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลข ไม่เขาไม่รุดนะครับผมมักจัดขัดผ่านนะครับผมว่ามากะเบิ่งบอกความบันเทิงนะครับผมนำ ดูเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ ร่ำรวยถูกหวยร่วมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ